สวัสดีฮะวันนี้ ทางช่องของเรานะมีข่าวดี การ อัปเดต เรื่องคนละครึ่งเฟสสี่นะ ตอนนี้ก็ครม.อนุมัติแล้วนะสำหรับ คนละครึ่งเฟสสี่ ส่วนจะเริ่มลงทะเบียนหรือว่าได้รับคนละเท่าไหร่ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะ เดี๋ยว ไปฟังจาก คุณหนุ่มอนุวัฒน์นะก็ ฝากกดติดตามกด กระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะได้ เอาข่าวสารใหม่ๆมาฝาก กันอีกนะเออเรื่อยๆนะเดี๋ยวเรา จะนำ การอัปเดต มาให้ได้รับ ฟัง
อ้าวข่าวด่วนนะครับครม.ตอนนี้อนุมัติคนละครึ่งเฟสสี่แล้วนะครับถามว่าเริ่มเมื่อไหร่เริ่มมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองเดือนด้วยกันนะครับแต่ถามว่าให้วงเงินเท่าไหร่สมัครอะไรยังไงเดี๋ยวรอกระทรวงการคลังเขาบอกรายละเอียดนะครับแต่เบื้องต้นแจ้งข่าวดีมนุษย์คนละครึ่งกันก่อนครับ